สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ และวันนี้ก็ยังอยู่กับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมผลงานของเพื่อนๆ พี่บุ้งกีขอฝากข้อความถึงน้องๆที่ฝากมาแล้ว ไอ ดี ผิดด้วยนะคะ มีทั้งหมดตั้งห้าคนด้วยกันเลยนะคะ เยอะมากๆเลย คนแรกค่ะน้องนิ่ม คนที่สองน้องออนนี่ คนที่สามน้องดาลิง คนที่สี่น้องไอคิวน้องสาวของน้องยูกิ คนที่ห้าน้องใบหม่อนค่ะ ทั้งห้าคนนี้ ไอ ดี ผิดหมดเลยนะคะ ยังไงก็ไปตรวจสอบ ไอ ดี แล้วส่งมาให้พี่บุ้งกี่ใหม่นะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะให้พี่บุ้งกี่รีวิวสิ่งก่อสร้างให้ สิ่งก่อสร้างนั้นต้องเป็นสิ่งก่อสร้างผลงานที่น้องสร้างขึ้นมาเองเท่านั้นนะคะ จากนั้นค่ะก็คอมเมนต์ชื่อเล่นพร้อม ไอ ดี ของตัวเองได้เลย มาเริ่มกันที่ ไอ ดี แรกของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไอ ดี แรกของวันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องโบวี่นะคะ เป็นผลงานที่น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องโบวี่สร้างเกี่ยวกับรถไอติมนะคะ ต้องขอโทษน้องโบวี่ด้วยนะคะ พี่บุ้งกี่ไม่สามารถเดินถ่ายรอบๆรถได้เลย เพราะว่าแค่เดินก็กระตุกแล้วไม่รู้ปัญหาเกิดจากอะไรนะ แต่พี่บุ้งกี่เดาๆว่าน่าจะเป็นเพราะต้นไม้เยอะหรือเปล่า เพราะว่ามันกระตุกแค่ ไอ ดี น้องโบวี่คนเดียวนะคะ ส่วน ไอ ดี ของเพื่อนๆคนอื่นๆที่พี่บุ้งกี่รีวิวให้ก็ปกติดีค่ะ แต่ผลงานของน้องโบวี่นี่สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งสวยทั้งน่ารักเลย น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี ไอ ดี ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนมาเที่ยวร้านไอติมของน้องโบวี่กันเยอะๆนะ ต่อจากผลงานของน้องโบวี่ก็เป็นผลงานของน้องน้ำขิงค่ะ น้องน้ำขิงสร้างบริษัทให้กับรินนะทามากินั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆของบริษัทกันเลย ก็จะมีร้านค้าตามฟุตบาทนะคะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะไก่ย่างวิเชียรบุรี นี่ของโปรดพี่บุ้งกี่เลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีข้าวต้มร้อนๆด้วยค่ะ ด้านหน้าของทางเข้าบริษัทก็จะมีการตรวจบัตรก่อนเข้าด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยนี่สุดยอดเลย ส่วนทางนี้ค่ะจะเป็นการรับสมัครงานของบริษัทค่ะ ทางนี้ก็เป็นบริษัทลินะทามากิก็จะเป็นตัวตึกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในตึกกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในบริษัทของลินะแล้วนะคะ น้องน้ำขิงนี้จัดวางไอเทมได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลย ส่วนทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำของบริษัทนั่นเอง ส่วนทางด้านของชั้นสองน้องน่าจะทำเป็นโต๊ะประชุมของบริษัทค่ะ สวยมากๆเลยค่ะน้องน้ำขิง โอเคค่ะ น้องๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวบริษัทของรินนะทามากิ ไอ ดี ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน ต่อจาก ไอ ดี ของน้องน้ำขิงก็เป็น ไอ ดี ของน้องอีฟค่ะ น้องอีฟนี่ก็ทำการตกแต่งบ้าน Home Girl นะคะ สมกับเป็นชื่อเกมซากุระเลยนะคะ บ้าน Home Girl ของน้องอีฟนี่ก็ตกแต่งไปด้วยต้นซากุระรอบๆบ้านเลยค่ะ สร้างไว้รอบบ้านจริงๆนะคะ พี่บุ้งกี่ไม่ได้พูดเล่นนะ มีตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านเลยค่ะ ต้นซากุระของน้องอีฟ เอ๊ะ เหมือนพี่บุ้งกี่จะเลยอะไรเห็นอะไรแวบๆ อ๋อ มีที่นอนแบบ outdoor ด้วยนะคะทุกคน สำหรับพ่อแม่ลูกเลยมั้ง มีสามที่ด้วยกันเลยนะเนี่ย นอนนอกบ้าน ระวังจะเป็นหวัดเอาเด้อน้องอีฟ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในบ้าน Home Girl กันเลยดีกว่า พอเข้ามาตรงม่านเราก็จะมาเจอโต๊ะรับแขกไว้สำหรับดูทีวีค่ะ ส่วนทางนี้ก็นอนอีกแล้วนะคะ นอนดูทีวีนั่นเอง แล้วก็น้องก็ได้ทำการตกแต่งห้องใต้หลังคาด้วยค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ไอ ดี ของน้องอีฟ มีที่นั่งเล่นเปียโนด้วย ส่วนทางนี้เป็นเปลค่ะ แล้วก็มีที่ย่างเนื้อด้วยนะคะ เนี่ยขึ้นมาย่างกินใต้หลังคากันเลยทีเดียวค่ะทุกคน น้องๆคนไหนสนใจจะมานอน outdoor และมากินเนื้อย่างใต้หลังคา ไอ ดี ของน้องอีฟก็ขึ้นตามนี้เลยค่ะ ถัดจาก ไอ ดี ของน้องอีฟ ไอ ดี ที่สี่ก็ยังเป็นของน้องอีฟอยู่นะคะ น้องอีฟนี่ติดสินบนแอดมินของพี่บุ้งกี่หรือเปล่าเนี่ย ไอ ดี ที่สี่ของน้องอีฟ ไอ ดี นี้ก็จะเป็นการตกแต่งบริษัทยากุซ่านั่นเองค่ะ ทำเป็นบริษัทสายรุ้งสวยมุ้งมิ้งเชียวนะคะ ก็ทำการตกแต่งรอบๆบริษัทนะคะ พี่บุ้งกี่ได้ทำการเข้าไปดูข้างในบริษัทแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะ แค่เพิ่มสายรุ้งในรอบๆบริษัทนั่นเอง อยู่นี่นานไม่ได้นะคะน้องอีฟ เดี๋ยวพี่บุ้งกี่จะโดนพวกยากุซ่ามันไล่ตีหัวเอา โอเคค่ะ มากันที่ ไอ ดี สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ผลงานชิ้นสุดท้ายของวันนี้เป็นผลงานของน้องต้นข้าวค่ะ น้องต้นข้าวนี่ก็ไม่ได้ฝากชื่อเล่นพี่บุ้งกี่ไว้นะคะ แต่พี่บุ้งกี่ก็ขออนุญาตอ่านตาม ไอ ดี แล้วกันค่ะ ไอ ดี อ่านว่าต้นข้าวเนาะ น้องทำเกี่ยวกับสวนน้ำค่ะ สวนน้ำของน้องต้นข้าวนี่ก็ตั้งอยู่ในโรงเรียนซากุระนั่นเองค่ะ เป็นสวนน้ำที่น่ารักมากๆเลย ค่อยๆสร้างค่อยๆทำนะคะ เดี๋ยวจะสวยกว่านี้อีกแน่ๆเลย พี่บุ้งกี่เป็นกำลังใจให้นะพี่บุ้งกี่ว่าตรงสระน้ำเนี่ยถ้าเพิ่มลูกบอลสีสันสดใสเข้าไปอีกนิดหน่อยนี่สวนน้ำจะมีชีวิตชีวามากกว่านี้เลยนะคะ น้องต้นข้าว โอเคค่ะ น้องๆคนไหนสนใจ ไอ ดี ของน้องต้นข้าวตามนี้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณทุก ไอ ดี ของวันนี้มากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย